ก่อนที่จะเข้ามายิงปืนอย่างผมในมือใหม่เลยธามไทยังพอพอยิงมาบ้างแล้วจะแนะนำอะไรผมบ้างครับในเมื่อผมเดินเข้ามาในนี้แล้ว
เคยบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือ <laughs> สามเราเนี่ยเขาจะจะเน้นเรื่องการมีปืนของตัวเองไหมปืนเนี่ยมาถูกต้องหรือเปล่าครับแล้วก็ถ้าทุกอย่างผ่านหมดก็จะมาถึงเรื่องกฎความปลอดภัย
ครับผม
เพราะว่ากฎความปลอดภัยคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการยิงปืนเก่งไม่เก่งแม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ถ้าคุณสามารถยิงได้ปลอดภัยเนี่ยคุณก็สามารถไปยิงได้ทุกสนามแล้วก็ยิงได้กับทุกคน
ครับผมอย่างแรกที่ต้องทำคืออะไรฮะถ้าอยู่ตรงนี้ละ
ก็
หลบครับ
หลบไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า
เอาปกติผมถ้ามาเนี่ยผมก็จะแนะนำเรื่องกฎความปลอดภัยก่อนก็จะมีสี่ข้อข้อหนึ่งคือให้พึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ครับเราไม่รู้ว่ามีในรังเพลิงหรือไม่เพราะว่ามันลั่นออกไปแล้วมันขอโทษไม่ได้ครับข้อสองก็คือให้หันกระบอกปืนไปในทิศทางที่เราต้องการยิงเท่านั้นยกตัวอย่างอันนี้เป็นเป็นแนวยิงใช่ไหมครับปืนเราจะหันอยู่ทางนี้ตลอดเวลา
ครับผม
ข้อที่สามสำคัญมาก safety ที่ดีที่สุดของเราคือนิ้วนิ้วครับนิ้วเราจะไม่เข้าโก่งไก
อือฮึ อือฮึ
เราจะเข้าเมื่อเราต้องตัดสินใจจะยิงเท่านั้นครับ
ครับ
แล้วข้อสุดท้ายคือเมื่อจะทำการยิงเนี่ยให้เราตรวจเช็คพื้นที่ เป้าหมายว่ามีสิ่งมีชีวิตหรือว่ามีอะไรใครกำลังเป็นเป้าอยู่ไหมครับถ้าเราไม่พลาดครบสี่ข้อเนี่ยยังไงก็ไม่เกิดอันตรายต่อชีวิตคนแน่นอน
ปืนที่มีตรงนี้คืออะไรบ้างครับ
ตอนนี้ครับอันนี้เป็นเป็น ปืนพกสั้นครับก็เป็นปืนก๊อกสิบเก้ากับปืนซิกครับสามสองศูนย์อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น
อืม อือหือ
เอ อาร์ เก้าครับ
ของคุณธามไท
เป็นยาวครับผมของ
ใช่ครับ
ซี เอ เอ็ม จี ก็ลูกขนาดเก้าครับอันนั้นก็เป็นปืนลูกซองครับ
ปืนลูกซอง โอ้โห
ครับ ก็เหมาะสำหรับป้องกันบ้านครับ home defense ครับอ่า
นี่คือโหดสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
มันกว้างใช่ไหมมันกว้าง
ถ้าในพื้นที่ที่แบบแคบๆเนี่ยอันเนี้ยอันตรายที่สุดแล้วสำหรับทหารตำรวจแบบเรา
แต่ว่าคนยิงไม่แม่นมันก็อาจจะมีสิทธิ์โดนได้อะ
ใช่อันเนี้ยมันยังมาเป็นลูกแบบเส้นตรงไงแต่อันนี้คือมันมาแบบ
กระจาย
กระจายใหญ่มากใช่
เพราะเรื่องจริงคือโดนนิดนึงมันก็ก็เจ็บก็ก็
ก็ล่วงแล้วครับ
อ่า
ร่วงแล้วแต่มันหยิบยากป่ะพี่แบบ
ถ้าปืนหนักเรายกเวทเพิ่มครับ
กว่าจะหยิบมาเขาวิ่งไปนู่นแล้ว
ออกกำลังกายไป อ่ะวันนี้อยากจะลองยิงกันแล้วฮะธามไทอยากจะเริ่มที่กระบอกไหนก่อนฮะ
โอ้วันนี้เพลินมากเลยไม่เคยมารายการรู้สึก รู้สึกสบายใจขนาดนี้มาก่อนเลยแบบโอ้โห
อันนี้ของตัวเองอยู่แล้วเก็บไว้ก่อน
ใช่เป็น passion นะฮะ
กระสุนกระสุนก็ไม่ต้องจ่ายเว้ยก็ไม่ต้องจ่ายเว้ย
เราไป
ก็ไม่ต้องจ่ายเว้ย
เฮ้ยเพลินแล้ว
โอเคครับก็เราจะมาแนะนำการจับกริปปืน
ครับผม
ที่
ถูกต้อง
ไม่ไม่เชิงว่าถูกต้องก็ได้ครับที่ที่เป็นมาตรฐาน
มีประสิทธิภาพ
ใช่แบบนั้น
แบบนี้ได้ไหมฮะแบบนี้ได้ไหม
ได้หมดครับถ้ามันยิงแล้วไม่เป็นอันตรายแล้วครับแล้วเข้าเป้า
อืม ให้มั่นตรายและแม่นก็โอเคได้หมด
ใช่ใช่ครับ
ถ้ามาตรฐานยังไงครับ basic basic
ก็เอาปืนพกก่อนแล้วนะครับปืนพกเคลียร์นะครับลูกไม่มีนะโชว์ให้ดูนะครับอันนี้เคลียร์นะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับไม่มีแม็กไม่มีลูก
ครับผม ครับผม
มือมือที่เราถนัดหรือว่ามือหลักนะครับเราจะ วีทำ วี grip ก็อัดเข้าไปตรงตรงนี้เลยนะครับแบบนี้ในลักษณะนี้
อือหืออือหือ
อ่าแล้วมือเนี่ยครับเราก็จะมาประคบประกบแบบนี้ทำแบบนี้แล้วมาประกบ
ประกบ ด้านข้างอีกทีหนึ่ง
ลักษณะนี้ เราจะเห็นว่าจะเห็นว่าเนี่ยครับมันจะไม่มี
นิ้วโป้งมันต้องชี้ทาง
ช่องว่าง
นิ้วโป้งจะชี้
นี้
ใช่อ่าทำ
สองสองข้าง
forward แต่มันจะไม่มีช่องว่างระหว่างตรงนี้เลยนี่ครับ
อืม
เล็ง เล็งปั๊บพอจับศูนย์ได้หายใจหายใจในปอด
ว่าง
แชะแล้วก็ follow through แล้วก็พักปืน
และลูกซองล่ะครับผม
ลูกซองกับปืน เอ อาร์ ก็จะคล้ายๆกันในลักษณะการจับก็กิฟเหมือนกันครับกิฟให้แน่นครับแบบนี้แต่เพียงแค่พานท้ายเนี่ยเราจะประทับบ่าเราเพื่อรองรับแรง recoil
บ่าตรงไหนนะพี่
ร่องไหลครับ
เข้าร่องเลยนะฮะ
ร่องไหลเข้าร่องเลยครับแบบนี้ลักษณะนี้ร่องไหลเลยส่วนมือนี้ก็เป็นมือรองถ้าเป็นลูกซองเราก็จะจับที่บริเวณกระโจมเพื่อที่จะได้ป้อนกระสุนนัดถัดไปอันนี้เราเราเราจับแบบนี้ไม่ได้เพราะมันจะร้อน นี่ครับก็จะจับแบบนี้
โดนอันนี้ไม่ได้
ใช่เพราะมันร้อนครับ
อ่าโอเคก็จับเหมือนกัน
เราก็จับคล้ายๆกันครับแต่เพียงแค่เราสามารถจับไปที่ตัวนี้ได้เลยแบบนี้เลยการจับก็เหมือนเดิมครับ ท่าทางการยืนเหมือนกันแต่เราสามารถจับตรงนี้ได้เพราะว่ามันไม่ต้องชักเข้าชักออก